สิบ ประเพณีสุดสยอง ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับประเพณีที่สนุกสนานตามเทศกาล แต่หารู้ไหมว่าบนโลกนี้มีประเพณีที่โหดร้ายรุนแรงน่ากลัวและหดหู่อยู่ จะมีประเพณีอะไรบ้าง และประเพณีเหล่านี้พวกคุณรู้จักกันไหม เชิญรับชม เป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ หนึ่ง กินเนื้อคนในครอบครัว อเมริกาใต้ ชนเผ่าเยนอมไมจะกินเนื้อสมาชิกในครอบครัวตัวเองหรือสมาชิกชุมชนตัวเองหลังจากที่ตายไป โดยมีความเชื่อที่ว่านี่คือการแสดงความรักและเคารพผู้ตาย การกินเนื้อผู้ตายคือการเก็บดวงวิญญาณที่ดีที่สุด วิญญาณผู้ตายจะเดินทางไปปรโลกได้อย่างสงบ บางพื้นที่เขาเชื่อว่าการกินคนในครอบครัวนั้นจะเสริมพลังแก่ร่างกายคนกิน ปัจจุบันการกินเนื้อคนในครอบครัวได้ลดลงไปมาก เพราะโรคระบาดจากศพและหลักการพัฒนาด้านศีลธรรมที่ก้าวหน้าขึ้น สอง พิธีกรรมล่าหัว ชนเผ่าในอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ชนเผ่าไดแอกในเกาะบอร์เนียวของอินโดนีเซียและชนเผ่าอื่นๆในฟิลิปปินส์ มีความเชื่อว่าการล่าหัวศัตรูไม่ใช่แค่การแสดงความกล้าหาญ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างพลังชีวิตให้กับชุมชนหัวของศัตรูที่ถูกล่าจะถูกนำมาตกแต่งในพิธีกรรมสำคัญ เช่นการเฉลิมฉลองชัยชนะหรือการบูชาเทพเจ้าในอดีต หัวคนที่ล่ามาได้ถือเป็นเครื่องรางที่ช่วยปกป้องหมู่บ้านจากวิญญาณร้าย ปัจจุบันประเพณีนี้เลิกไปแล้ว แต่ยังคงมีการเล่าขานถึงความโหดร้ายในอดีต สาม เต้นรำกับศพ มาดากัสการ์ พิธีเฟเมดิเฮเนอร์หรือการเต้นรำกับศพ เป็นประเพณีที่สะท้อนถึงความผูกพันทางครอบครัวของชาวมาดากัสการ์ พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกนี้และสามารถมีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันของครอบครัวได้ การขุดศพขึ้นมาเปลี่ยนผ้าห่อศพใหม่และเต้นรำไปกับศพ ถือเป็นการแสดงความรักและการดูแล แม้จะดูน่ากลัวในสายตาคนนอก แต่สำหรับชาวมาดากัสการ์นี่คือการเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ สี่ เผาหญิงไม่ทั้งเป็น อินเดีย ประเพณีสตีเกิดขึ้นในอินเดียโบราณโดยเฉพาะในยุคของราชวงศ์ฮินดู ภรรยาที่ถูกบังคับให้เผาตัวเองพร้อมกับสามีบนกองไฟเผาศพมักจะเป็นผู้หญิงที่ไม่มีลูกหลานหรือครอบครัวที่สามารถดูแลพวกเธอได้ เชื่อกันว่าการทำเช่นนี้จะช่วยให้ทั้งคู่ได้ไปสู่ชีวิตหลังความตายพร้อมกัน รวมถึงจะยกย่องหญิงผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์และผู้ซื่อสัตย์ ที่โหดร้ายเช่นนี้เนื่องจากบางตำราโบราณกล่าวว่า หน้าที่ของภรรยาต้องเสียสละเพื่อสามีแท้กระทั่งชีวิต การเผาหญิงไม่เป็นการลดภาระสังคมที่ไม่สามารถดูแลได้ สติถูกห้ามในสมัยอาณานิคมอังกฤษ แต่ยังมีรายงานการปฏิบัติพิธีนี้ในบางพื้นที่ชนบทจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ห้า เทศกาลกินคนตาย ปาปัวนิวกินี ชนเผ่าฟอในปาปัวนิวกินีมีความเชื่อว่าการกินเนื้อผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะสมองเป็นการแสดงความรักและการเชื่อมโยงกับผู้ตาย อย่างไรก็ตามการกินสมองมนุษย์ทำให้เกิดการแพร่กระจายของโปรตีนพิษที่เรียกว่า พรีออน ซึ่งทำให้เกิดโรค คูรู หรือโรคหัวเราะ ผู้ป่วยจะมีอาการสั่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงและเสียชีวิตในที่สุด หลังจากทราบถึงอันตรายของโรคนี้ประเพณีดังกล่าวจึงถูกยกเลิกในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ หก พิธีกรรมมะทรงแทงตัวเอง ไทย ในเทศกาลกินเจของภูเก็ตผู้เข้าร่วมพิธีบางคนที่เรียกว่ามะทรง จะเข้าสู่ภาวะทรงเจ้า และเชื่อว่าร่างกายของพวกเขาได้รับการคุ้มครองจากเทพเจ้า พวกเขาจะแทงตัวเองด้วยวัตถุแหลมคมเช่นดาบหอกหรือโลหะยาวผ่านแก้มลิ้นหรือส่วนอื่นๆของร่างกาย การแทงตัวเองนี้ไม่ได้ทำให้พวกเขาเจ็บปวดหรือเสียเลือดมากนัก เพราะเชื่อว่าพลังศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปกป้องพวกเขาและหลังจากพิธีพวกเขาจะได้รับการรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญ แม้มะทรงจะเป็นคนไทยแต่ที่มาความเชื่อนี้มาจากการเคารพเทพเจ้าประเทศจีนกีต๋อง การแทงตัวเองของมะทรงจะแทงบริเวณกระพุ้งแก้มนั้นให้ดูหวาดเสียว แต่เป็นกระพุ้งแก้มมันคือจุดที่บางและยืดหยุ่นเส้นเลือดน้อย ความอันตรายต่อชีวิตไม่สูงนักแต่มันก็ดูน่ากลัวอยู่ดี เจ็ด การฝังศพเด็กในต้นไม้ อินโดนีเซีย สุสานทารกคัมบิราเกิดจากชนเผ่าโตราจาในอินโดนีเซียมีความเชื่อว่าทารกที่เสียชีวิตก่อนฟันจะขึ้นนั้นยังบริสุทธิ์และควรกลับคืนสู่ธรรมชาติ ต้นไม้ที่ใช้ฝังศพมักเป็นต้นไม้ที่มีน้ำยางไหลออกมา เช่นต้นทาราเชื่อว่าน้ำยางจะทำหน้าที่เหมือนน้ำนมแม่ ที่เลี้ยงดูวิญญาณของเด็กให้สงบสุขหลุมฝังศพจะถูกปิดด้วยใบไม้หรือวัสดุธรรมชาติ และเมื่อเวลาผ่านไปต้นไม้จะเติบโตและกลืนร่างของเด็กไว้ในตัวเอง นอกจากนี้แล้วตำแหน่งของโพรงฝังศพบนต้นไม้ยังบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมของครอบครัวได้ด้วย ยิ่งโพรงอยู่ในตำแหน่งสูงก็เท่ากับมีฐานะดี และค่อยๆลดหลั่นลงมาตามลำดับ โดยต้นทาราต้นหนึ่งสามารถใช้เป็นสุสานของทารกน้อยได้มากถึง สิบสอง หลุมด้วยกัน ประเพณีการฆ่าเพื่อเกียรติยศ Honor Killings เป็นประเพณีภูมิภาคตะวันออกกลางเอเชียใต้และบางส่วนของแอฟริกา ประเพณีนี้เกี่ยวข้องกับการที่สมาชิกในครอบครัวมักเป็นผู้ชาย สังหารสมาชิกในครอบครัวอีกคนหนึ่ง มักเป็นผู้หญิงเพื่อปกป้อง หรือกอบกู้ เกียรติยศของครอบครัวที่ถูกมองว่าถูกทำลาย สาเหตุของการฆ่าเพื่อเกียรติยศ การฆ่าเพื่อเกียรติยศมักเกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงหรือบางครั้งผู้ชาย ถูกกล่าวหาว่ากระทำการที่ทำให้ครอบครัวเสียเกียรติ เช่นการแต่งงานหรือมีความสัมพันธ์กับคนที่ครอบครัวไม่เห็นด้วยการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน หรือถูกล่วงละเมิดทางเพศ การปฏิเสธการแต่งงานที่ครอบครัวจัดหาให้การรักเพศเดียวกันหรือการไม่ปฏิบัติตามบทบาททางเพศที่สังคมกำหนด แรงจูงใจและความเชื่อครอบครัวหรือชุมชนที่กระทำการฆ่าเพื่อเกียรติยศมักเชื่อว่าการสังหารจะช่วยฟื้นฟูชื่อเสียงและเกียรติยศของครอบครัวในสายตาของสังคมในบางกรณีผู้กระทำผิดมองว่าการฆ่าเป็นหน้าที่หรือความรับผิดชอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้กระทำผิดการฆ่าเพื่อเกียรติยศมักกระทำโดยคนในครอบครัวเช่นพ่อพี่ชายลุง หรือแม้แต่แม่ในบางกรณีครอบครัวทั้งหมดอาจเข้าร่วมวางแผนหรือสนับสนุนการกระทำนี้ ตัวอย่างเหตุการณ์จริง กรณีซาเมอาซาวาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หญิงสาวชาวปากีสถาน ถูกสังหารในสำนักงานทนายความของเธอ หลังจากที่เธอพยายามหย่ากับสามีที่ทำร้ายเธอครอบครัวของเธอมองว่าการหย่าเป็นการทำลายเกียรติยศของครอบครัว และแม่ของเธอเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนสังหาร เก้า ประเพณีการล้างไม้ Widow Cleansing แอฟริกา ประเพณีการล้างไม้หรือ Widow Cleansing เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่พบในบางพื้นที่ของแอฟริกาเช่นเคนยามาลาวี และบางส่วนของประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ ประเพณีนี้เกี่ยวข้องกับหญิงม่ายที่สูญเสียสามี โดยชุมชนหรือครอบครัวจะกำหนดให้เธอผ่านพิธีกรรมบางอย่างเพื่อชำระล้างตัวเองจากความโชคร้ายหรือคำสาปที่เชื่อว่าเกิดจากการตายของสามี รายละเอียดของประเพณี การชำระล้างด้วยเพศสัมพันธ์ในหลายกรณีหญิงม่ายจะถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับชายคนหนึ่งที่ถูกเลือก เรียกว่าผู้ชำระล้าง ซึ่งอาจเป็นญาติของสามีที่เสียชีวิต หรือคนในชุมชนที่ได้รับการว่าจ้างหรือแต่งตั้งให้ ทำหน้าที่นี้การกระทำนี้ถือเป็นการล้างวิญญาณร้ายหรือคำสาปที่เชื่อว่าอาจติดตัวหญิงม่ายหลังการเสียชีวิตของสามี หญิงม่ายที่ปฏิเสธการล้างม่ายอาจถูกตีตราว่าเป็นต้นเหตุของความโชคร้ายในครอบครัวหรือชุมชน เช่นการเจ็บป่วยการเสียชีวิตของสมาชิกคนอื่นหรือภัยพิบัติต่างๆ บางครั้งพวกเธออาจถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านหรือถูกปฏิเสธจากครอบครัว โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ความเชื่อเหล่านี้ยังฝังรากลึก บางกลุ่มเชื่อว่าหญิงม่ายที่ไม่ได้ผ่านการชำระล้างจะนำพาวิญญาณร้ายหรือคำสาปมาสู่ชุมชน การล้างม่ายจึงถูกมองว่าเป็นวิธีปกป้องครอบครัวและชุมชนจากภัยอันตราย สิบ พิธีกรรมตัดลิ้น เนปาล เทศกาลแกเทอไมเป็นเทศกาลบูชาเทพเจ้าฮินดูที่จัดขึ้นทุกห้าปีในเนปาล มีการบูชายัญสัตว์จำนวนมากเช่นวัวควายและแพะ เพื่อแสดงความศรัทธาผู้ศรัทธาบางคนจะตัดลิ้นตัวเองเพื่อถวายเป็นของบูชา เชื่อว่าการเสียสละนี้จะช่วยล้างบาปและนำโชคลาภมาให้ แม้เทศกาลนี้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากองค์กรสิทธิสัตว์แต่ก็ยังคงมีผู้ศรัทธาจำนวนมากเข้าร่วม ผู้ที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมพิธีกรรมนี้มักเป็นชายหนุ่มในหมู่บ้าน ซึ่งต้องมีความกล้าหาญและสมัครใจเพื่อชุมชนและได้รับการยกย่องอย่างสูงจากชาวบ้าน ชายหนุ่มที่ได้รับเลือกจะใช้อุปกรณ์มีคมตัดลิ้นของตัวเองเลือดที่ไหลออกมาจะถูกนำไปใช้ในพิธีกรรม เช่นการทาบบนรูปปั้นเทพเจ้าหรือการโปรยในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อแสดงถึงการบูชาและการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายชาวบ้านจะร่วมกันสวดมนต์และทำพิธีกรรมอื่นๆ ชาวบ้านเชื่อว่า ผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะได้รับพรจากเทพเจ้าทำให้แผลหายเร็วและไม่มีผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพ ปัจจุบันมีการลดพิธีกรรมนี้แต่มีพื้นที่ชนบทยึดถืออยู่ ดูจบแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังมีประเพณีในที่น่ากลัวกว่านี้สามารถมาเม้นใต้โพสต์นี้ได้เลย เป็นกำลังใจพวกเราโดยการกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ถึงเวลาที่ต้อง สวัสดี